สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็สิพามาหมกหนูอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้หมกแบบปิ้งจ้า นี่หนูเฮา หนูพุก หนูนา หนูพุกพี่น้อง โตใหญ่ใหญ่ หมกแบบย่างเอาจ้านี่ อันนี้กระเทียม
นี่ทำไมนี่มันนุ่ม
หอมแดง ตะไคร้จ้า ตำรวมกันแล้วกับบักพริก เอายาย
นี่
มีผักจ้า หมกใส่ผักหลากหลายชนิด
ย่าเอาอะไร
มีบักบวบ ผักชีจ้า ผักชีลาวเฮานี่ล่ะ กับใบแมงลัก ผักกาดก็มี
ทำไมมันนุ่มจังแม่
ผักกาด
มันนุ่มจัง
ผักหลายอย่าง ผักหอม ต้นหอมจ้ะนี่ เอาตำยาย
นี่ใส่นี่นำ
สิหมกแบบปิ้งเอาจ้า แบบย่างไฟหอมๆ คลิปก่อนน่ะหมกนึ่ง
ลงไป
นี่ทำ
น้ำเดี๋ยวก็ดู ที่ดู ที่ใส่พร้อมกันนะ ใส่เลย
ปรุงรสเลยจ้ะ
พ่อ เอายาย
ผงชูรส
นี่ด้วย ติ๊กติ๊กปั๊บ
ผงชูรส น้ำปลา ปลาร้าจ้าพี่น้อง ใส่ตำใส่กัน
เอาอีกเอาอีก ผสมกันใช่ไหม ใช่ไหมยาย
ใส่ผักใบแมงลัก
พอ พอ พอ
หนูพูดมากเนาะหมู
เอาอย่าพูด
หมกแบบบ้านๆ เฮานี่ล่ะจ้า ช่วงนี้ก็สิได้กินหมกหนูดูแน่
ดูดูดู
เพราะว่าช่วงนี้คนหาหนูหลายจ้า เข้าแล้วคนเกี่ยวข้าวออกหนูก็หลายหลาย
เอานี่ก่อน เฮ้ย
ผักเต็ม
เลยบอ
ผักเต็มครกหนึ่งว่ะ
ใส่นี่ ใส่นี่นะ โคตรเจ็บ
หนูพุกโตบักใหญ่หนึ่งดิพี่น้องนี่
อันใหญ่เลยว่ะ
ใส่อีกบ่นี่
อีก พอ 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 เดี๋ยวหนูใส่เอง ใส่ ย่น ใส่ ใส่
หมกเลยจ้า หมกใส่ใบตอง ใบบักใหญ่เลย
ใบตองกล้วย
เบิด เอาของเราเจ้าคือบ่จ่งไว้ล่ะ เออ เอาละซ้ำ เอาของเราแหม ปาดที่โธ่ หมกบักใหญ่เลย เอามาย่างไฟจ้า ย่างไฟถ่าเพิ่นสุก สุกแล้วจ้า ไปแกะกินข้าวกันจ้า เอาสิ สุกแล้วจ้า มากินข้าวนำกันเด้อจ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้อง